ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสำหรับวันนี้เนาะมาร่วมงานกับทางเซ็นทรัลทำอะไรกันบ้างเอ่ยคะวันนี้
ก็วันนี้ก็เดินชมเขาเรียกว่าโฉมใหม่ของที่เซ็นทรัลชิดลมครับผม
ใช่แผนก home โฉมใหม่
โฮมโฉมใหม่ก็เอาจริงก็ joy ๆครับ เดินคุยเดินเมาส์กับฮาร์ทแล้วก็พี่พิธีกรก็สนุกดีครับ
อ่า
ใช่ครับก็ได้เห็นแต่ละโซนนะแต่ละโซนก็แตกต่างกันไปครับ
ได้แบบไอเดียเอาไปแบบแต่งบ้านแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยาก
ใช่
อ่า
อยากแต่งบ้านด้วยอะไร
อ่
เออนี่คือเน้น
พอดี
า
เหรออยู่คนเดียวหรือยังไง
คือผมนอนอยู่ที่บ้านเจ็ดแปดเก้าครับหมายถึงว่าพอมันสะดวกกับการทำงานมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
อ่าอ๋อ
อืม
นอนแล้วก็พอได้ห้องมาก็เหมือนอยากจะจัดเองด้วยอะไรพอมามาที่นี่ก็เลยแบบว่าเอ้ยมีแบบมีเหมือน item อะไรที่อยากที่ กลับซื้อกับเออน่า
แต่น่าสนใจ
อ่า
สนใจซื้อเอาไปกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เล็งแล้วเล็งหรือยังเล็งหรือยัง
ก็เล็งแล้วครับผม
อ่
นะฮะ
เล็งเล็งโต๊ะอะไรเงี้ยครับเล็งจานข้าวเล็ง
า
ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ แต่นี้เรา
เล็งเล็งของใหญ่เหมือนกันนะคุณ
ครับก็
เล็งของใหญ่เหมือนกันนะโต๊ะเตออะไร
ผมเป็นคนชอบ
ไม่ช่วยยกกลับนะอันใหญ่ขนาดนั้น
<laughs> เป็นคนชอบอะไรใหญ่ๆครับผมครับ
อ่า อ่ะของน้องคะ
<laughs> ฮะไม่คือเท่าที่เดินดูคือรู้สึกว่าที่นี่ครบครับหมายถึงว่ามาที่นี่ที่เดียวก็คือคิดว่าน่าจะมีทุกอย่างที่ต้องการได้ครบเลย
อืม
ใช่
ค่ะนู้นเขาเล็งโต๊ะเล็งจานเราเล็งอะไรไว้ไหม
ผมเล็งเป็นพวก เครื่องหอมพวกแบบ diffuser อะไรอย่างนี้
อ่า
การไม้การ
แล้วก็แบบเป็นพวก
เอ้ยทำบ้านหอมๆอย่างนี้ใช่
ไม้
ใช่แล้วก็
ไหม
ใช่
เป็นกระทะครับกระทะ
อโลมากระทะ
กระทะด้วย
เมื่อกี้เห็นพี่เขาทอดทอดแซลมอนแล้วหิวแล้วตอนนี้
คือคุณคุณจะผันตัวเป็นไอดอลเอ้ย
เดี๋ยว
ผมเป็นเชฟ
เป็นเชฟแล้วเหรอฮะ
เออเป็นเชฟ
ผันตัวเป็นไอดอลตอนนี้เป็นไอดอล
เอาไม่ไอดอลอยู่โอเคเลย
ฝั่งนู้นเนี่ยเขาเน้นจานฝั่งเราจะกระทะ
กระทะเดี๋ยวผมทำแล้วไม่ใส่จานขุนแทน
เออ เออเมนูอะไรดี
เฮ้ย
อ่าชอบกินอะไร
ชอบ เอาง่ายๆแล้วกันชอบแบบว่า ลาบลาบลาบ
ลาบโอ้โห
ลาบแซลมอนเหรอ
เอาง่ายๆแล้ว
ง่ายนะ
ได้ได้เดี๋ยวไปฝึกทำลาบ
อ่าอ่ะชวนหน่อยดีกว่าค่ะชวนให้แบบแฟนๆนะหรือว่าใครที่สนใจอะไรเงี้ยค่ะมาแบบว่าช้อปปิ้งเลือกสรรกันได้ที่เซ็นทรัล
<laughs> อ่ะฮาร์ดไป
ครับก็ตอนนี้นะครับที่เซ็นทรัลชิดลมนะเขามีแคมเปญ Home Inspire
อืม
ครับก็ที่นี่นะครับเป็นมีเปิดแผนก home โฉมใหม่ก็เรียกว่าเท่าที่ฮาร์ดเดินดูคือครบจริงๆก็คือรู้สึกว่าใครเป็น home lover ตอนนี้หรือว่าจากแต่งบ้านอินการแต่งบ้านอยู่ตอนนี้ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเพราะว่าครบจริง
ใช่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบห้าตุลาคมครับผมก็อยากให้มาดูกันเยอะนะครับ
ๆตุลาคม
อืมโอเค พูดถึงงานของเราหน่อยสิอ่า
ครับ
คอนเสิร์ตใช่
ก็
เอาเรื่องแรกเลย
ไหมฮะ
เอาเรื่องแรกก่อนมา
เออเรื่องแรกเลย
อ่า
เปิดใจกันมาพี่มาเรื่องแรก
เออ
เรื่องแรก
ยังไงฮะ
เอาเรื่องแรกก่อนเลยอยากจะรู้ว่าประกาศไปแล้วห้าจังหวัด
อ่
ครับผม
อ่า
าใช่ใช่ห้าที่ห้าที่
ห้าที่ห้าที่อ่ะยังไงบ้างคะ
อืม
ก็อ่าเรียกได้ว่าเราเรากำลังจะแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบทั่ว ทั่วไม่ให้เที่ยวทัวร์เที่ยวทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
อ่
เที่ยวทั่
ทัวร์
า
วทั่วประเทศอ่ะ
ทัวร์อ่าทัวร์ทั่วประเทศแบบว่าในในแต่ละภาคอะไรเงี้ยครับเราก็เลยเลือกห้าที่เอาไว้
ครับ อืม
ก็มีที่ไหนบ้างนะมีเชียงใหม่มี
เชียงใหม่มีศรีราชา
ศรีราชาหาดใหญ่
หาดใหญ่
อ่า
โคราช
โคราชขอนแก่น
โคราชขอนแก่น
อ่
อ่า
ใช่ก็บอกเลยว่าเราก็จะไปหาทุกคนพี่ว่าไปไปเคาะประตู
า
knock knock knock
น็อกน็อก
แล้วก็แบบว่าเปิดมาเป็นพวกเราสิบสองคนครับผม
คอนเซ็ปต์ knock knock ยังไงบ้างคะที่ไปแบบว่าห้าห้าที่นี้คอนเซ็ปต์
ใช่
knock knock ของเรานี่คือ ที่วางกันไว้เป็นยังไงบ้าง
ก็เอา เอาจริงก็เหมือนเราเราไปเยี่ยมบ้านเราเป็นเราอาจจะไม่ใช่เจ้าแต่ก่อนเราอยู่กรุงเทพเราเป็นเจ้าบ้านจัดงานให้ให้คนมาดูใช่ไหมทีนี้เราจะไปบ้านคนอื่นไปเป็นเหมือนว่าเฮ้ยไปดูว่าบ้านเขาเป็นยังไง
ใช่ครับ อือฮึ อืม
เรียกว่าถึงไปเคาะประตู
บ้าง
ใช่แบบไปไป
ถึง
ไปเคาะประตูเลยแบบว่าไม่เปิดประตูพังเข้าไปเลยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ถึงที่เลยไปหาถึงที่ อ๋อ นี่
เคาะเฉยเคาะเฉย
อ่าฮะเราเตรียมอะไรยังไงบ้างที่แบบพอจะ spoil ได้
อ่ะฮาร์ดไปงานนี้งานนี้งานนี้ให้ฮาร์ดดีกว่า
อุ้ยพอจะ spoil ได้เหรอ spoil ไม่ถนัดอะดิ
อ่า
กลัวพูดไปพูดมามันจะแบบหลุดหมดอะ
<laughs> เอ้ย
ต้องแข่งกันไหมเพราะว่าอลันเขาที่ spoil ไงเออเราก็เออเราก็ต้อง spoil บ้างอะไรเงี้ยเขาข่าวนั้นเขา
อารันเขา spoil ว่าอะไรอารันเขาได้ spoil อะไรไปยังฮะอันนี้
spoil เก่งเราอยากจะแบบว่าชิงแชมป์
อ๋อ
spoil กับเขาหน่อยไหมสักนิด
มีโชว์แบบ
ก็
หลายโชว์
อ่า
มีเต้น มีร้อง
เออ
แล้วก็
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีมีพี่ยงเป็นคนดูดูแลโปรเจกต์นี้
อุ้ยตกใจนึกว่าพี่ยงขึ้นเวทีด้วย
อ่ะ พี่ยงมาโชว์เพลง
ก็ไม่แน่
พี่ยงมาเต้น Blind Spot กับเราฮะ
พี่ยงพี่ยงอาจจะมาเต้นแบบ แบบ feeling แบบว่าอูอะไรเงี้ยเห็นใน
อ่า
TikTok มีอยู่
<laughs>
ตัวเรา
ในฐานะที่เราก็แบบว่า busing ไปหลายจังหวัดแล้วอะไรเงี้
ครับ
ครับ
ยเออแล้วพอเราจะต้องไปแบบแต่ละจังหวัดเองเนี้ยเราเตรียมอะไรที่มันเป็นเครื่องหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อื
อืม
มไม่รู้เลยอ่ะ
อ่าผมผมว่าเราอาจจะมีการดีไซน์อะไรบางอย่างในเพลงให
ดีไซน์อ่าให้มันแบบเข้าบ้า
้ เพิ่มเติมไปกับ
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่
บรรยากาศ ใช่
ต้องมีแต่งชุดชุดอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
า ชุดเหรอครับก็ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> อ่ะเราเตรียมกันไปถึงไหนแล้วดีกว่า
พูดไม่ได้เยอะ
อะไรนะครับ
สำหรับทัวร์คอนเสิร์ตเนี้ยเราเตรียมกันไปถึงไหนแล้ว
ก็เรียกได้ว่าทุกวันนี้เราก็ซ้อมกันอยู่ครับผมแบบว่ากำลังกำลัง
อืม ใช่
shape ว่า shape แบบเรื่องโชว์ว่ามันจะแบบว่าออกมาประมาณไหนอยู่อาจอาจจะยังไม่ได้แบบว่า
ใช่ครับ ดีไซน์ดีไซน์
ยังไม่ได้ครบทุกโชว์แต่ก็พยายามทำอยู่ครับ
อ่ามีอะไรที่แบบว่าเราสองคนอยากทำเป็นพิเศษ
อุ๊ยผมสองคนทำเป็นพิเศษนะฮะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวคนอื่นจะเจอค่อยไปไปถามเอาเราสองคนก่อน
ทำอะไรดี
ในคอนเสิร์ตเหรอครับ
หรืออยากทำอะไรด้วยกันหรือเปล่าใช่ในคอนเสิร์ตบนเวที
ในคอนเสิร์ตอ๋อ
อืมโชว์ on the ground อะไรอย่างงี้ไหม
On the ground
<laughs>
คุณจะมา battle ผมอีกแล้วฮะ
อีกสักรอบให้มันรู้ไป
เอ้ย อะไร
ถูกใจดีอาร์ถูกใจ
ก็รอติดตามแล้วนะครับในในในคอน
เอาที่อยากก่อนงานที่อยากเออมีหรือไม่มีไม่รู้อ่าจะได้ลุ้นกัน
เอาที่เอาที่ยากเหรอ โชว์โชว์อะไรเดีย ไม่รู้อะเล่นละครไหมบนเวทีเราเรียนนิเทศไงแสดงมาไปไปแสดงละครในเวที
เล่นละครเลยเหรอ อ๋อ เขาเพิ่ง ได้แสดงถนัดเลยแสดงอ่ะ
ด้วยกันสองคนเหรอ ด้วยกันสองคนเหรอ
อะไรนะครับ
แสดงละครด้วยกันสองคน
คิดไว้เฉยๆเป็นไอเดียเดี๋ยวไปเสนอพี่ยงอีกทีหนึ่ง
เผื่อเผื่อเผื่อพี่ยงซื้อเผื่อพี่ยงซื้อ
เผื่อพี่ยงซื้อ นะครับพี่ยง
<laughs> ครับ
เรียกว่าการแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆจังหวัดเนี่ยเตรียมไว้สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่หรือเปล่า
อะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
การที่เราไปแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆจังหวัดแต่เตรียมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของเราด้วยหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
คือจริงๆฮะเรียกว่าไอ้ที่เราไปทัวร์ห้าจังหวัดนี้ก็คือเหมือนเป็นฝึกฝนเราด้วยเหมือนกันใช่ครับก็เหมือนหาประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็แบบ
เตรียมด้วยไหมอ่ะ อืมใช่ใช่ใช่
enjoy แล้วก็ไปหาทุกๆคนในทุกๆจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคิดว่าน่าจะได้อะไรจากทัวร์นี้เยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้ว วงวงวงเรา
อุ้ยอ๋อ
ถึงไหนแล้วจ๊ะ
อ๋อ อันนี้คือเราประกาศอะไรไปบ้างหรือยังนะครับ
เราเราเรามี
อ๋อโอเค
อะไรนะกำลังกำลังมันกำลังอยู่ใน process ที่เขากำลังสร้างครับผมเป็นแบบ
เออ
แท่งไฟที่แบบว่าเอาจริงเห็นแล้วเอาจริงเอาพูดตรงๆเห็นแล้วเห็นแบบแล้วแต่แต่กำลังแบบอยู่ใน
อ่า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 
process ที่เขากำลังเขาว่าเฮ้ยมันจะเป็นทรงนี้นะ
final ยัง final ยัง
ไม่รู้
<laughs>
ผมตอบอะไรไม่ได้มาก
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
สักแบบ หกสิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่
คือในกระบวนการกว่าจะได้ออกมาเป็น final เนี่ยคือพวกเราตอนนี้มีประชุมกันแบบ
เยอะมาก
สามสี่รอบแล้วกับเรื่องเรื่องเรื่องนี้ครับ
เรียกว่ามีเรียกเรียกว่ามีทะเลาะกันด้วย
เฮ้ย
จริง
เปิดใจไหม
เปิดตอนนี้เลย
ช่วงนี้ช่วงนี้นัดเปิดใจช่วงนี้นัด
ไปสุดจริง
ไม่หมายว่าทะเลาะกันแล้วเปิดใจคุยเคลียร์กัน
ๆอ๋อ
อ่าใช
แล้วไป
่ เออ
<laughs>
มันยังไงคะมันไม่ตรงกันตรงไหน
ก็แบบคนนี้ชอบสีนี้เราชอบสีเขียวชอบสีชมพูอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราสองคนชอบสีอะไรอยากได้ออกมาเป็นแบบสีอะไร
ก็ สีแบบอะไรก็ได้ที่เขาชอบครับ
อืมอ่า
เขาคือใครเขา
เขาคือทุกคนพี่ยง
พี่ยงอ๋อ
สิบสองคน
เขาคือ บีอาร์ ครับ
บี อาร์ ด้วยใช่
ทรงทรงมันจะเป็นยังไงคะทรงทรงทำท่าก็ได้ไม่ต้อง
ผูก
จริงๆก็จับได้ครับจับได้แล้วก็ชู
ทรง จับได้ทรงนี่
บอกออกมา
โบกโบก
น่าจะแบบทรงทรงเรียกว่าทรงดีอยู่
อ่าทรงยศเปล่า
ทรง ทรงยศนี่น่าเป็นประธานบริษัทหา
<laughs> อ๋อไม่ใช่
อ่ามัน
แต่ดีครับดี
เหลี่ยมกลมหรืออะไรยังไงนะท่ามันจะเป็นยังไงดีนะ
อื
น่าจะแบบ
ม
สมมาตรอยู่
สมมาตร
สมมาตรแบบ
ผมว่าไม่
ไม่หรอ
เรียกบาลีเก่งอยู่นะอ่ะ
ผมว่าได้อยู่ได้อยู่
อะไรนะ ได้อ่ะ
รอติดตามอยู่ใน process ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วรอรอ
พรุ่งนี้น่าจะประกาศได้
พรุ่งนี้เลยเหรอฮะ
พรุ่งนี้เลยเหรอฮะพรุ่งนี้เลยเหรอฮะ ยังยังยังไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับ
เอาไม่ใช่พรุ่งนี้
อ่า อ่าอ่าแอบถามอ่ะเอานี้ก่อนซิงเกิลล่าสุด
ครับ
ซิงเกิลล่าสุด
อืม
อ่าเป็นไง
อ่า
ภาพเรา
ครับก็เป็นเป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่ช่วยกันแต่งแล้วกันนะครับผมเอาจริงที่ที่เห็นในเครดิตผมอยากบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เด็กสี่คนห้าคนแต่งแต่แบบเป็นทุกคนช่วยกันแต่งแบบ
อืม
shape เพลงขึ้นมาเป็นเพลงที่เราตั้งใจแต่งให้ บี อาร์ ทุกคนนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราเราสิบสองคนก็ค่อยๆโตมาด้วยกันแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเหมือนแบบผ่านอะไรมาด้วยกันก็เขียนขึ้นมาเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ครับผม ใช่ครับ
แสดงว่าคือทุกคนช่วยกันสำหรับเพลงนี้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มีท่อนตรงไหนที่เราชอบกันเป็นพิเศษไหมเราสองคน
ชอบท่อนไหน
อืมผมชอบท่อนที่จินร้อง
จินร้อง
Be with us อะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ๋อท่อนสุดท้ายท่อนสุดท้ายใช่ใช่ใช่อันนั้นจินแต่งดีมากครับ
ใช่ครับ
เออพูดถึงจินพี่เห็นไวรัลอันหนึ่งเลยที่แบบเหมือนจินก็พูดยังภาษาไทยยังไม่แข็งแรงเออเป็นยังไง
อ๋อชั่ววูบ
อ๋อ
บ้างคะ
ชั่ววาบ
ชั่วว่า
เออยังไงบ้างสิ
ชั่วคราวชั่ว
ชั่วข่าว
ชั่วข่าว
ชั่วข้าวอะไรเงี้ย
ชั่วข้าวอ่ะ
เราต้องช่วยเหลือเพื่อนประมาณไหนคะเรื่องนี้
ไว้ก็เขาก็ด้วยเขานี่น้องเป็นมาจากต่างประเทศใช่ไหมฮะก็ต้องก็ต้องช่วยหน่อยแต่จินเขาพูดภาษาไทยเก่งขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่ครับ เก่งเก่งเก่งขึ้นเยอะนะครับจากวันแรกที่เจอกันรู้สึกว่าชัดขึ้นเก่งขึ้นอะไรอย่างงี้
จริงจริงจริง ใช่ครับแต่ก็ต้องฝึกอีก
ก็คือทุกคนต้องช่วยจินหมดตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่
<laughs> ใช่ใช่ครับฝากดูฝาก
ใช่เวลาออกออกสื่ออาจจะตื่นเต้นพลาดบ่อยหน่อย
นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ฝากเอ็นดูน้องจินด้วยครับ
ครับ
อ่า อ่ะแอบถามอีกนิดนึงเนาะเอ่อ คอนเสิร์ต พีพีบิวกิ้นเขามีแบบว่าชวนเราไปแบบมีส่วนร่วมอะไรยังไงไหมนะ
อื
คอนเสิร์ตพี่พีบิกินนะฮะ
ม ใช่ มีไหมนะ
อ๋อถือว่าเราก็เป็นน้องรักอ่า
น้องรักเหรอฮะ มีไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผมผม
อ่ะถ้าเขาชวนไปไหม
ๆถ้าเขาอ่ะคือถ้าคือถ้าถ้าเขาชวนไปไปดูก็อยากไปดูแต่ถ้าเขา
ไปดูผมไปดูอยู่แล้วแน่นอน
ถ้าเขาชวนขึ้นเวที
ชวนขึ้นเวทีก็ไม่ติดก็แบบทำงานกับพี่เขามาไงก็แบบก็แบบพี่พีก็ทำงานด้วยกันมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะอยากดูหรืออยากขึ้นเวทีมากกว่ากัน
ใช่ อย่างคู่ครับ
อยากทั้งคู่
อย่างคู่อยาก
ผมขึ้นเสร็จลงมานั่งดูดูเสร็จขึ้นไปนั่งต่อนั่งบนเวทีเลยครับ
แล้วขึ้นนั่งขึ้นใหม่ใช่ นั่งเวทีเลยใช่
แต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันเนอะว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่า
ใช่ยัง
ไม่รู้
แต่
ไม่รู้
เหมือนกันครับ
ถ้าอยากขึ้นลองอ้อนหน่อยนะอ้อน
ยังไม่รู้
อ้อนอ้อนใครดีครับ
เอออ้อนใครดีเผื่อแบบว่าเขาจะแบบเออ
อ้อนพี่ยงก่อนเลย
อ่า
เพราะว่า
ให้แบบ
เพราะว่าถ้าไม่อ้อนพี่ยงนี่เดี๋ยวไม่มีคิวไป
<laughs>
<laughs> เพราะคิวเยอะอยู่ช่วงนี้ครับ
ลองลองลองอ้อนหน่อยนะเผื่อแบบเออเขาหลายๆคนลุ้นเอ๊ะจะมีเราขึ้นหรือเปล่านะ
ก็ก็ชวนไปได้นะครับผมพร้อมเสมอ
อันนี้อันนี้คืออ้อนอันนี้คือสารอ้อน
อันนี้อ้อน
อ้อนได้ดุมาก
คออาทัดคอมากอ้อน
อ้อนได้พี่ชูมาก อ่ะ
อ่ะอะไรสิ
เอาอ้อนสิให้อ้อน
ครับ ชวนไปคอนเสิร์ตด้วยนะครับอยากขึ้นมากครับหรือหรือไม่ได้ขึ้นก็ไปดูได้ครับผมครับ
เออ เออขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะ อ่ะนอกจากนี้ของเรามีอะไรอีกบ้างคะเพราะประกาศตุ้มๆเนาะคอนเสิร์ตเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มีอะไรให้แฟนติดตามอีกคะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีซิงเกิลใหม่มาแน่นอนครับก็ เดี๋ยว
ดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ดีอันอันอันที่กำลังมาถึงก็ เราเราแบบเรียกว่าซุ่มซ้อมดุเดือดเลือดพล่าน
ใช่
สุดๆ
ใช่ครับแล้วก็
เต้นแบบเต้นแล้วเต้นอีก
อ่า
เต้นเต้นเต้นเยอะจริงๆผมไม่โกหกทุกคน
เพลงใหม่ซิงเกิลใหม่
ใช่
ซิงเกิลใหม่ใช่ใช่
เต้นเลย
ครับรอติดตามครับผม
ใกล้ๆหรือยังคะใกล้หรือยัง
ก็ก็ใกล้นะ ก็ใกล้ครับก็ใกล้
ใกล้แล้วงั้นน่าจะพอพูดถึงได้นิดหน่อย
ก็ก็นิดหน่อยไหม
นิดน่ะ
คือพี่เขาว่าพี่เขาชงเก่งมาก <laughs> พี่
พี่เขาใส่หัว อย่าอย่าอย่า
อย่า รอติดตามครับรอติดตามดีกว่าครับผม
แต่ว่าเต้นแน่นอนเต้นกระจาย
ได้ครับ
เต้นแบบโอ้โห
เต้นครับเต้น
ถ้ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ฟิล
step มันจะประมาณไหนนะ
ถ้าแบบวู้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 ว้าวว้าวว้าวอย่างนี้เลย
step ประมาณไหนอะ อันนั้นอันนั้นคือท่าเหรอ อ๋อ
<laughs>
อ่าซิงเกิลใหม่อ่ะรอแล้วมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกเอ่ย
ซิงเกิลใหม่รอรอ ก็ก็มีซิงเกิลใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตแฟนแลนด์แฟนแฟนแลนด์เลย fan con tour แน่นอนครับ
พูดพูดชื่อให้ถูกสักรอบอ่ะขอขอรอบหนึ่ง
ขอโทษขอโทษ BUS First Concert Fan Con Tour
เออ
ใช่ไหม
ถูกไหมถูกไหม
ปวด head กุ้ม
ใช่
heart
ประมาณนี้ฮะ
อ่ะแฟนๆอาจจะแบบว่าเฮ้ย เป็นกังวลเรื่องการกดบัตรเนอะเพราะว่ากดบัตรวันเดียวเลยอะไรเงี้ยเราให้คาถาหน่อยไหม
ครับ
ครับก็
คาถา
เออคาถาแบบกดบัตรนะใครแบบ
อืม
ท่องคาถานี้จะได้กดได้อะไรเงี้ยเออขอสักคนละบท
คาถา
คนละบทเลยครับ
คนละบทคนละบทคนละบทคนละหนึ่งคาถาคนละหนึ่งคาถา
คนละบทเลยฮะ โอ้โห
เหมือนทุกคนตอนนี้แบบเตรียมแบบ
เออ
เตรียมรับพรอะไรสักอย่าง
มันเตรียมอยู่เออ อานิสงส์อานิสงส์จะได้แบบว่าเออ
อ๋อ
อ่ะไปให้พร
มันมีมันมีอะไรทวิตหนึ่งที่ผมแชร์รูปแบบตัวเองเรืองแสงนะครับ
อ่
อ่า
เห็นคนเขาแบบไป
า
retweet กันบอกว่าแชร์แล้วมันจะแบบกดบัตรได้อะไรเงี้ยใช่ครับใช่
สาธุเก้าเก้าอย่างนี้เหรอ
อืม
ใช่ก็ไปไปรี retweet อีกนะครับชอบชอบชอบขุนพลเรืองแสงครับไปไปรีได้
แล้วเราทำท่าไหนคะตอนเรืองแสงอยู่เราทำท่าไหน
ท่านี้ <laughs> ไม่พูด <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้
ได้อันใหม่แล้วอันเนี้ยตอนเนี้ย
อ่าของน้องฮาร์ทล่ะคะ
คาถา
ครับแชร์รูปเหมือนกันเป็น heart สีชมพู
หาสีชมพู
แชร์ลงไป แชร์ก่อนกดเงี้ยติดเอ้ยไม่ใช่ติดดิได้แน่นอน
มีหาสีชมพูด้วย
อ่าก็คือสองคนนี้ไม่เน้นคาถาแต่ว่าเน้นขอรูป
อ๋อเหรอ ไม่เน้นแบบเป็น ใช่ครับ
สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
สวดมนต์อ่าใช่
ส่งคนบอกคนได้แน่นอน
ครับผม
ได้ครับ
อ่ะฝากเลยค่ะค่ะฝากผลงานของเราแล้วก็ฝากให้แฟนๆแบบว่ารอกดบัตรเนาะ
ครับ ผมจริงก็ฝากไปหมดแล้ว
ก็อีกรอบย้ำไป
ฝากอีกรอบอ่ะคุณคุณตาคุณผู้ชื่อคอนเสิร์ตไหม
BUS First Thailand Fan Con Tour นะครับ Knock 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 นี่
พูด ถูกซะด้วยอ่ะน็อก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 ก่อนเอาจริง
อ่า Knock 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 BUS First Thailand Fan Con Tour อ่ะก็ฝากนะครับกดบัตรวันที่เท่าไหร่นะสามสิบเอ็ด
อ่าสามสิบเอ็ดครับผมมาแล้วบอกเลยรีบกดได้อ่ะ
นี้นะครับ ก็ สาธุครับขอให้ทุกคนได้แล้วก็มาเจอกันทุกคนเพราะผมผมอยากเจอทุกคนจริงๆครับ
ครับ รอเจออยู่รอเจออยู่ครับ เฮ้ย
ได้
เหมือนแบบรับพรจริง
ทูจ้า ทูจ้า
อ่ะสุดท้ายพี่ขอ อ่ะสุดท้ายแล้วลูกพี่ขอท่าแบบว่าน็อกน็อกน็อกพร้อมกัน
ๆได้ครับ
อ่าได้ครับมา
อ่าโอเคครับสามสองไป
นอกนอกนอก
น็อกน็อก ครับ
โอเคครับอ่ะ